สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสอง เดือน เจ็ด ปี หกสาม อ่ะ เรามาดูนิดนึง สมมุติว่าวันนี้เราเอาน้ำส้มแช่ไว้ในตู้เย็นตั้งแต่เมื่อวานนะฮะ พอเช้ามาเนี่ยน้ำส้มจะเป็นชั้นแบบนี้นะฮะ อ่า อย่างนี้ไม่ได้เสียนะฮะ ก็คือน้ำส้มเนี่ยเมื่อเวลามันอยู่นานในตู้เย็นเกินประมาณสัก หกเจ็ด ชั่วโมงเนี่ย มันก็จะตกตะกอนเพราะว่าเนื้อส้มมันเยอะ ก่อนที่เราจะทานให้เราเขย่าก่อนนะฮะ อ่า เมื่อเขย่าแล้วเนี่ยน้ำส้มจะเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะฮะ แล้วถึงก็จะทานได้นะฮะ ไม่ได้เสียนะฮะ อ่า บอกกล่าวลูกค้าทุกท่านนิดนึง เพราะว่ามีหลายคนโทรมาบอกว่า เอ๊ะ อยู่ในตู้เย็นแล้วมันแยกชั้นกันมันเสียหรือเปล่านะฮะ อ่า ครับ เหตุผลที่มันต้องตกลงมาอยู่ด้านล่าง เพราะว่าเนื้อส้มมันเยอะ แล้วก็น้ำส้มเนี่ยมันเบากว่ามันก็จะลอยนะครับ แจ้งให้ลูกค้าทราบกันนะครับ อ่า แล้วก็น้ำส้มที่อยู่ในตู้เย็นเนี่ยนะฮะ หลังจากรับจากเราไปแล้วเนี่ยจะอยู่ได้ถึงเจ็ดวันนะฮะในตู้เย็น ถ้าอยู่ในช่องน้ำแข็งนะฮะ อยู่ในถังน้ำแข็งเนี่ยจะอยู่ได้สิบสี่วันนะฮะ เพราะน้ำจะเย็นกว่านะครับ อ่า แจ้งข่าวกันนะครับ สวัสดีครับ